นับเป็นอีกหนึ่งกลวิธีนะครับในการทำหนังที่เราได้เห็นจนมาชินตาสำหรับการรวมหนังสั้นหลายๆเรื่องเอาไว้ภายใต้ชื่อหนังใหญ่เพียงเรื่องเดียว
Let's go back to our room. I'll make you laugh.
อย่างเรื่องนี้ครับ Paris Je t'aime หนังสั้น สิบแปด เรื่องจาก ยี่สิบสอง ผู้กำกับในหนังที่มีฉากหลังเป็นนครปารีสซึ่งก็เป็นไอเดียเดียวกันกับ New York I Love You หนังที่ทำตามหลังมาในปี สองพันเก้า นะครับกับ สิบ เรื่องสั้น สิบ ฝีมือผู้กำกับ รูปแบบหนังอย่างนี้นะครับเขาเรียกเป็นภาษาทางการว่า Anthology Film หรือ Omnibus Film ผมว่าเห็นงานแบบนี้แล้วหลายคนคงจะเคลิ้มตามไปกับเรื่องของความร่วมมือการร่วมกันสร้างโปรเจกต์นะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันก็ไม่ได้มีด้านเดียวเสมอไปครับกับประเด็นที่บางครั้งความร่วมมือกลับกลายเป็นพิษได้เหมือนกันครับ เพราะในขณะที่สายตาคนสร้างทีมผลิตหรือแม้แต่ผู้จัดจำหน่ายคิดว่ามันคือการรวมกันเราอยู่แต่ในสายตาคนดูอย่างเรานั้นเลี่ยงไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับกับการเปรียบเทียบ เรื่องนั้นสนุกกว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนั้นเรื่องอะไรกันดูด้วยเหรอจำไม่เห็นได้เลยนี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆถ้าเราต้องนั่งดูหนังของผู้กำกับหลายๆคนต่อเนื่องกัน ฉะนั้นแล้วเมื่อหนังแบบนี้ลงโรงทีไรมันก็ไม่ต่างอะไรกับเวทีประกวดสนามประลองระหว่างผู้กำกับต่อผู้กำกับที่จะเอาชนะกันด้วยผลงานล้วนๆครับ
เอ๊ะเป็นไรวะ
เริ่มจากปี สองพันสอง นะครับกับต้นทาง Anthology film ผีๆจากเอเชียในชื่อเรื่อง Tree อารมณ์อาถรรพ์อาฆาต งานที่รวมเอาสามผู้กำกับมือดีจากสามประเทศในเอเชียมารวมกันทำหนังผีในเรื่อง Tree ตั้งแต่ปีเตอร์ชาจากฮ่องกง คิมจีอุนจากเกาหลีและนนทรีนิมิบุตรจากประเทศไทยผลที่ได้ก็คือ คิมจีอุนแนะนำความสยองในแบบผีเกาหลีให้คนทั้งโลกได้รู้จักกับ Memories เรื่องนี้ครับที่อาศัยระยะเวลาสั้นๆเล่าเรื่องราวของตัวละครไม่กี่ตัวไม่สลับซับซ้อนแต่เน้นบรรยากาศที่ใครได้ดูต้องยอมรับว่าสยองสุดๆครับ ในขณะที่ part ที่ชื่อว่า Going Home ของปีเตอร์ชานตัวต้นตอของโปรเจกต์ Tree ครั้งนี้แหละครับที่ปล่อยให้ทั้งไทยทั้งเกาหลีทำหนังผีกันยกใหญ่ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วตัวเองกลับหักหลังทำหนังโรแมนต์ซะอย่างนั้น หนังที่เป็นเรื่องราวของหมอยากับภรรยาที่ไร้วิญญาณนะครับก็เลยกลายเป็นหนังที่ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งของเซตอารมณ์อาถรรพ์อาฆาตไปโดยปริยาย ส่วน The View ของอุ๋ยนนทรีนิมิบุตรที่ก่อนหน้านี้สร้างเครดิตไว้มหาศาลครับตั้งแต่ สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนางนาคจันดาราแต่คราวนี้ช่วงเวลาไม่ถึงชั่วโมงเขากลับเลือกที่จะเล่าเรื่องราวที่สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนซ่อนไปซ่อนมาจนหาทางลงไม่ถูกครับงานนี้ก็เลยถูกไปเปรียบเทียบกับงานของสองคนที่เหลือซะยกใหญ่แถมไปไกลขนาดมีคนตั้งคำถามถึงฝีไม้ลายมือในการกำกับของนนทรีนิมิบุตรนะครับแต่เอาเถอะครับคำวิจารณ์มันก็คือคำวิจารณ์วันยังค่ำแต่สิ่งที่เห็นจะจะตาก็คือ สองปีต่อมายังมีการสานต่อโปรเจกต์หนังสยองในชุดนี้อยู่นะครับในชื่อ Three Extreme งานของฮ่องกงยังอยู่ครับ
Masters.
เกาหลีก็ยังมี แต่พี่ไทยโดนถอดครับแล้วสอดเอาทาเคชิมิเกะจากญี่ปุ่นเข้ามาแทน
Singularly terrifying.
แบบนี้ไม่รู้ว่าผลงานของนนทรีนิมิบุตรจากทรีในปี สองพันสอง มันเกี่ยวแค่ไหนนะครับ
Hold your breath and prepare to go to extremes.
มาต่อกันที่หนังอาชญากรรมในปี สองพันเจ็ด จากฮ่องกงเรื่องนี้ครับ Triangle งานที่แหวกไปอีกแนวนะครับ เพราะหนังสามเศร้าเรื่องนี้ไม่ใช่สามหนังสั้นรวมกันเป็นหนึ่งนะครับแต่มันคือหนังเรื่องยาวที่แบ่งเป็นสามส่วนให้กับผู้กำกับแถวหน้าสามคนมาร่วมกันทำงานครับไม่ว่าจะเป็นชีเคอริงโกแลมและตู้ฉีฟง
我有個地方可以令到你哋發達嘅，路係俾咗你哋。
อย่างที่บอกครับตลอดหนึ่งร้อยนาทีของ Triangle ดำเนินโดยตัวละครสามตัวหลักแต่มีการแบ่งส่วนให้ผู้กำกับแต่ละคนกำกับอย่างชัดเจนนะครับชีเคอเปิดก่อนด้วยลีลาที่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นครับลิงโกแลมยิ่งแล้วใหญ่เลยแหละครับที่มาทำให้องค์ที่สองจับต้นชนปลายไม่ถูกครับแต่ท้ายที่สุดแล้วตู้ฉีฟงก็เก็บเศษเล็กเศษน้อยที่เกิดจากชีเคอและริงโกแลมมาขมวดบทสรุปได้อย่างมีชั้นเชิงแค่นี้ก็สรุปได้แล้วล่ะครับว่า ใครคือ master ตัวจริง มาที่หนังชุดสยองขวัญที่ทำเงินได้ดีที่สุดในบ้านเรานะครับอย่าง สี่แพร่งหนังผีสี่เรื่องจาก จี ที เอช ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับที่ได้ผู้กำกับมีเครดิตของค่ายสี่คนมาร่วมงานกัน
ขณะนี้ศพได้ถูกลำเลียงขึ้นเครื่องแล้ว
จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นจาก
พี่หาคนแทนไม่ได้จริงๆ สงสัยแกต้องบินคนเดียวแล้วล่ะ
เรื่องนี้ครับเที่ยวบินสองสองสี่ของคุณโอภาคภูมิวงศ์ภูมินี่แหละครับแต่บังเอิญว่าพล็อตนี้มันเหมาะกับการเป็นหนังสั้นเท่านั้นงานนี้เพื่อให้โปรเจกต์เกิดขึ้นได้ก็เลยต้องมีการรวมเอาผู้กำกับในค่ายอีกสามคนมาทำหนังผีคนละเรื่องจนกลายเป็นสี่แพร่งครับท้ายที่สุดผีบนเครื่องบินกับแอร์โฮสเตสสาวพลอยเชอร์มาน
ขณะนี้ศพได้ถูกลำเลียงขึ้นเครื่องแล้ว
พี่หาคนแทนไม่ได้จริงๆ
ก็กลายเป็นแพร่งที่ได้รับคำชื่นชมมากที่สุดนะครับว่าน่ากลัวว่าสยองขวัญว่าดี
สงสัยแกต้องบินคนเดียวแล้วล่ะ
ตรงกันข้ามกับ
ใครมองตามึง เอามันไปให้หมด
ยันสั่งตายหนังในมือของปวีณนะครับผู้กำกับจากบอดี้ศพสิบเก้ากลับได้รับเสียงต่อว่าแบบเสียเสียหายหายทั้งเรื่องของ ซี จี เนื้อเรื่องจนถูกขนานนามว่าเป็นแพร่งที่แย่ที่สุดในสี่แพร่งครับแต่สุดท้ายแล้วงานนี้หนังที่กลับมาขโมยซีนไปได้อย่างรุนแรงกลับกลายเป็น
นั่งลงเดี๋ยวเรือคว่ำ
ไอ้เอนบอกว่าถ้ามันตายมันจะมาหลอกคนนอนกลางก่อน
แพร่งที่ใช้ชื่อว่าคนกลางแพร่งที่กำกับโดยโต้งบรรจงหนึ่งในผู้กำกับจากแฝดและชัตเตอร์นั่นแหละครับ
อย่างที่กูคิดปะวะ ถ้าเกิดไอ้เอมันตายไปแล้วอะ
ที่เป็นคนกุมบังเหียนแพร่งนี้และได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางส่วนไอ้เรื่องที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือหนังผีของคุณโต้งครั้งนี้มันไม่ได้ขโมยซีนพรรคพวกด้วยความสยองหรือว่าความน่ากลัวนะครับแต่เขากลับใช้ความฮาสร้างจุดเด่นให้กับงานของตัวเองครับ
ถ้ามึงไม่กลัว มึงก็มานอนกลางดิ
หนักไปกว่านั้นนะครับในอีกหนึ่งปีต่อมา จี ที เอช ก็คลอดห้าแพร่งออกมาด้วยผู้กำกับใหม่บ้างเก่าบ้างในค่ายนะครับรวมทั้งโต้งบรรจงคนเดิมครับที่ก็ยังคง
ใช่ครับ รบกวนติดไวเลสหน่อยนะครับ
เชิญครับ เชิญครับ ระวังหน่อยน้องชักลึกไปละ
เออพี่ชาครับรบกวน test ไมค์หน่อยนะครับ
ฮัลโหล
อาศัยหนังผีฮาๆแบบเดิมนี่แหละครับแล้วมันก็แซงหน้าทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่มาร่วมทำห้าแพร่งด้วยกันอีกจนได้จะมีที่น่าภาคภูมิใจหน่อยก็คงจะเป็น
คุณครับ
คนแถวนี้ เชื่อเรื่องผีเรื่องสาง เณรไม่กลัวใช่ไหม
แพร่งที่ใช้ชื่อว่าหลาวชะโอนของปวีณคนเดิมที่กลับมาแก้มือได้สำเร็จครับกับการทำหนังผีในแบบดราม่าเน้นบรรยากาศไร้เงาของคอมพิวเตอร์กราฟิกและกลายเป็นหนึ่งในแพร่งที่ได้รับคำสรรเสริญชื่นชมมากที่สุดครับ
ไม่กลัวก็ดีแล้ว
ปล่อย
เราปล่อยแล้ว
ปล่อยเลยวะ
ถึงแม้ว่าผู้กำกับทุกคนจะออกปากว่าแม้จะอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่มันคนละแนวคนละทางไม่ทับลายกันแน่นอนแต่เชื่อเถอะครับว่าในสายตาคนดูอย่างเรานั้นให้ตายเหอะยังไงมันก็เกิดการเปรียบเทียบเกิดการชิงดีชิงเด่นกันอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับแต่เอาเถอะครับถึงแม้ว่าจะมีแพ้บ้างชนะบ้างในความคิดของคนดูอย่างน้อยๆภาพรวมมันก็ยังมีอะไรที่น่าประทับใจอยู่บ้างแหละครับเพราะสำหรับหนังในแนวนี้หลายๆเรื่องเนี่ย อย่าว่าจะถูกเปรียบเทียบเลยครับว่าผู้กำกับคนไหนดีกว่าแย่กว่าเด่นกว่าคนไหนขโมยซีนกันลำพังไอ้ช่วยๆกันสร้างความประทับใจให้ภาพรวมดูดีเนี่ยมันยังไม่สำเร็จเลยครับ
มันไม่มีใครโชคดีไปกว่ากันหรอก